สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปที่ผมไปเที่ยวที่เขาค้อนะครับ ก็ไม่ใช่คลิปที่ผมจะทำอะไรมากหรอก แต่ว่าอย่างน้อยผมก็ได้พักผ่อนแล้วก็ไปเที่ยวกับพี่แล้วก็เพื่อนนะครับ ผมเลือกที่จะแคมปิ้งที่เขาค้อไปรษณีย์เขาค้อนั่นเองครับ หลายๆคนก็รู้จัก หลายคนก็ไม่รู้จักครับ ซึ่งผมไม่รู้จักครับ ครั้งแรกที่ผมมาด้วยแหละ สายกางเต็นท์ก็น่าจะรู้จักนะครับ พอดีว่าที่นี่ก็ดังพอตัวเลย
สบายดีนะ
เอาจริงนะท่านผู้ชมผมขอเล่าในสไตล์ของผมนะเมื่อกี้ไม่ถนัดเลยเนี่ยเล่าแบบสไตล์เล่าเรื่องโอ้ไม่ชินเลยเว้ยนั่งรถมาเกือบ5ชั่วโมงขอพักหน่อยก็แล้วกันนะฮะ
เอาไปเกงทำยังไงมันถึงจะตั้งได้ล่ะ
คนที่พูดอยู่ตอนนี้ก็คือพี่ของผมนะครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนที่ขับรถมาตลอดทั้งเกือบ5ชั่วโมงจะมีแรงมาอัดคลิปต่อนะครับดูสภาพผมดิท่านผู้ชม
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
ผมเอาคู่หู buddy ประจำตัวของผมมานะครับเพราะว่าถ้าผมมาคนเดียวเนี่ยผมก็คงน่าเบื่อพอตัวเลยนะครับกางเต็นท์กับพี่แล้วก็เพื่อนพี่สาว
เขาไม่เคยทำอะไรอย่างนั้นชูมือ
ซึ่งถ้าผมไปคนเดียวผมก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกับพวกเขานะผมก็เลยเอาเพื่อนห้อยมาด้วยนะครับ
อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ พอถ่ายวิดีโอฉันก็เดินตัดไปตัดมา
แคมป์พี่ๆพวกเขาก็เสร็จกันแล้วนะครับส่วนของผมยังไม่เสร็จนะฮะเหลืออีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินด้วยนะครับเป็นภาพที่สวยมากเลยแต่ว่าอย่าเพิ่งนะตอนนี้ก็ตอกๆไปก่อนนะครับทำอะไรได้ทำไปก่อนนะครับตอนนี้
นี่คือคนอ้วนของคน
เงี้ยบ่เคยเห็นกันนี่เงี้ยว ต่างคนก็มาเก็บรูปภาพวิวสวยๆนะครับยามดวงอาทิตย์ตกผมก็ไม่รอช้านะครับที่จะหยิบมือถือมาถ่ายวิวนี้นะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้มาอีกแล้วนะครับ พอมื้อค่ำพวกพี่ๆเขาก็จัดทำเซตอาหารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายมาม่าบางคนก็ enjoy บางคนก็ไม่ enjoy นะเพราะว่าปกติก็ไม่เคยมาเที่ยวอะไรแบบนี้อยู่แล้ว นี่ก็เป็นวิวยามค่ำคืนณที่ทำการไปรษณีย์นะครับก็สวยใช้ได้ฮะสวยใช้ได้ฮะ หวังว่าจะมีโอกาสได้ไปอีก
<laughs> อ่ะวิดีโอ หายกินอะไร
จะทำอะไร
อร่อยไหมครับ
แคมปิ้งก็ต้องมีขนมอยู่แล้วนะท่านผู้ชม
หมดแล้วอ่ะไป
น้ำอัดลมเป๊ปซี่โค้กโคลงโคล่าเหมาะสำหรับการเสพบรรยากาศบนภูเขาอย่างนี้
เห็น UFO ไหม
The fuck?
มุกไม่ดีเลยมึงคิดมุกมาไหม
เอ๊ะแต่มือขำ ถือว่าผ่าน
ขอโทษทีนะครับท่านผู้ชมที่ผมไม่ได้อัดอะไรมาเยอะในช่วงที่กินข้าวแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนนะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะอัดอะไรครับเดี๋ยวมันจะเป็นการที่แบบเล่นมุกฝืดๆกัน2คนนะครับ สำหรับผมตอนนี้เหรอผมยังไม่ตื่นเลยมั้งพี่สาวผมก็เลยไปถ่ายแทนที่จริงผมก็ไม่อยากถ่ายหรอก
แต่ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย
แน่นอนสิ่งที่ท่านผู้ชมหวังและก็ตามหามาตลอดนะครับท่านผู้ชมในคลิปนี้สักครั้งผมก็อยากเห็นจริงๆแบบว่ากับตาตัวเองนะว่าทะเลหมอกมันเป็นยังไงรู้สึกยังไงอะนะสำหรับผมเหรอ ถามว่าคุ้มไหมตอบได้คำเดียวเลยว่า ไม่เห็น นมสดมันก็ต้องเช้าๆแบบนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชม หอมๆเลย นี่กูใส่น้ำตาลนะ
อืม
ใส่ให้หน่อยดิ จับจองที่ถ่ายรูปแล้วก็คนเยอะมากเลยครับตอนเช้าเพื่อที่จะได้มาถ่ายรูปกับทะเลหมอกให้ทันต้องแหกขี้ตาตื่นมาให้ทันนะครับเอาจริงนะครับตอนนี้ผมก็นั่งชิลกับนมสดของผมอยู่แล้วก็คุยกับเพื่อนเสพบรรยากาศแล้วก็ยอดวิวตรงนี้ไปสำหรับรูปเหรอผมก็ถ่ายมาได้นิดหน่อยนะแต่ผมก็ไม่ได้สายถ่ายรูปเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชม1 2 3 4อีกรูปอ่ะอีกรูปจริงๆนะมีแค่นี้จริงๆ สำหรับจุดตรงนี้นะครับคือหลายๆคนน่ะต้องมาถ่ายตรงนี้ถ้าไม่มาถ่ายตรงนี้ก็แบบก็ดูเหมือนว่าจะไม่มาถึงนะคือต้องมีรูปกลับบ้านไปอวดเพื่อนไปอวดพี่ไปอวดน้องสำหรับผมน่ะเหรอผมว่าเป็นตากล้องอ่ะรอบนี้ถ่ายให้สาวๆซะด้วยรอบนี้เป็นไงหล่อเปล่า
1 2 3
เหมือนจะมีทางลงไปอีกชั้นหนึ่งนะท่านผู้ชมเพื่อที่เราจะได้เข้าใกล้ทะเลหมอกมากขึ้นนะครับก็รีบๆถ่ายนะครับก่อนที่มันจะหายไปกว่าจะได้รูปอีกก็คงเป็นวันพรุ่งนี้เลยนะ โอ้ย ทางอะไรครับเนี่ย แต่อย่างน้อยก็มีให้ลงไปอีก ก็ใกล้อยู่นะ พอเดินมาสักพักเนี่ยผมก็สนใจที่อยากจะซื้อหมวกนี้ไปลองใส่นะก็แบบอารมณ์แบบว่าคล้ายๆชาวเอสกิโมอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่นะ
ผมเสยขึ้นอีก
เอซิเนโซซินะฮะ
ไอ้เหี้ยอะไรคนละเสีย
โอ้ย เดี๋ยวมีนี่เอ้ยนี่
นี่มึงรัดข้างดิ
สืบทอดเจตนารมณ์ชาวมองโกเลียโดยสมบูรณ์แบบของ เร็วกูอยากเห็นแล้วเนี่ย
ตอนนึงกูหาอันนี้ไม่เจอ
เฮ้ย นี่ชาวดำโกเลีย
ไม่เข้าโกหรือเฮียไม่น่าหันไปหามึงเลย
กองรู้ไหมเราอุตส่าห์มาเขาขนาดนี้มึงก็ยังเล่นเกม
ใช่บ้าเกมปะ
ตอนนี้7 โมงจะ8 โมงเช้านะหมอก็หายไปแล้วนะครับนะคนก็เริ่มทยอยกลับแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นทิ้งของเต็นท์ ของผู้นักท่องเที่ยวที่มาเช่า นี่ข้างๆก็มี
เพื่อนเรากูหายไหนวะ
จุดบริการของไปรษณีย์เขาค้อดีอย่างหนึ่งเลยก็คือชาร์จแบตฟรีนะฮะมีจุดบริการอยู่ เอาแบบนี้ก็เสร็จดีมื้อเช้าเรากินเป็นไข่กระทะนะครับพวกพี่ๆก็ทำให้ผมกินนะครับ1กระทะเท่ากับ2คนนะครับผมคิดกันได้นะครับเพื่อน
แล้วเราแน่ใส่แก้วแล้ว วิดีโอมันไปอ่ะ
ใส่ผงมาม่าไหม
ไม่ใช่ทำไมกินไข่มันไม่ได้กินมาม่าเนี่ย มาถึงเรื่องในเต็นท์
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรครับ
ต้องมีอะไรแน่เลย
ได้ยินเสียงกลน้องกับกล้องวะ
ตื่นมาแล้วบอกว่าอะไรนะ
โอ้ยคุณ
ที่ตาก
ผมจะจำไว้
ยังรู้เรื่องไหมมีตื่นอ่ะ
รู้
ไม่ได้อ่ะ
ประตูมัน
ไม่บอก
โอ้ยมาแก้ปลานี่โอ้ยมาแก้ปลา
ถ่ายตามติดชีวิตLAZLO
คือตอนนี้ผมก็กำลังเก็บของไปที่รถนะฮะแต่ว่าเพื่อนมาถ่ายทำไมไม่รู้นะ เฮ้ยอยู่ถ่ายดิพี่ ที่นี่คือ
ที่นี่คือม่อนแกะค่ะ
มีแกะไหม
มีแกะ
ม่อนแกะราคาเข้าก็จะประมาณนี้นะครับ100ผู้ใหญ่ราคาเด็กก็จะแค่40นะครับตรงนี้ผมก็ล้างเชื้อเท้าก่อนเข้าไปนะครับแม่ยังไม่ทันเข้าไปข้างในเลยนะท่านผู้ชมผมคิดว่าคุ้มแล้วนะสำหรับ100 บาทที่ผมเสียไปมันเป็นวิวด้านขวาก็เป็นคาเฟ่ด้านตรงกลางก็เป็นแกะ เอ้ยกล้องแกะ แกะ เอาไปทำเตียงได้ ทางด้านในคาเฟ่ก็จะมีเครื่องดื่มแล้วก็อาหารขายกันเต็มเลยนะครับส่วนตรงนี้ก็ ผมสั่งเป็นโกโก้ของเพื่อนผมสั่งเป็นสตรอเบอรี่นะครับพอถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเครื่องอันนี้ก็จะดังเองนะครับท่านผู้ชม
โกสั่งโกโก้มานะ
เขามีบราวนี่แถมมาด้วยนะ เหมือนโกโก้นมสดอะไรพวกนี้เนาะคือ
signature ค่ะเพราะว่าเขาติดป้ายไว้
สตรอเบอรี่นมสดชาเขียว
นี่กินไล่ระดับด้วย
ได้
ไอ้เหงาวะหน้าตะกี้ พี่บีได้เลยครับ
ลาเต้จ้า อร่อย
หลังจากที่พวกเราเติมพลังด้วยของหวานแล้วเนี่ยเราก็มาเดินดูแกะแล้วก็อยากป้อนอาหารให้น้องนะแต่น้องไม่เอาน้องเดินหนีนะครับสงสัยจะร้อนนะฮะ เอามาขี้นะวะ ทำไมต้องม่อนเยอะ อะไรม่อนมันคืออะไรอะภาษาเหนือเหรอ
ใช่
ม่อนแอปเปิลอะชิงช้าอ้าขาก็ม่อนซากุระ บ้านน้องแกะ จะฝึกฝนวรยุทธ์ของแกะครับ
ก็คูแพนด้าเหรอ
เออ คุณนี่ต้นอะไรนะม่อนแอปเปิลเฮ้ยแอปเปิลปลอมแอปเปิลปลอม แล้วมีคนกัดด้วยนี่หว่ากล้อง มันมีรอยกัดด้วยอ่ะ เออ ฮะ ม่อนซากุระปลอม ไม่ใช่ดอกพญาเสือโคร่งอะไรทั้งนั้นฮะ มันของปลอม ดูดิ ของปลอม เฮ้ย ชิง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 ช้างชีด้วย
ถ่ายกันทำไม
นมไหม อู้ โอเคโอเค ถ้าไปมองตัวห่างสั้นลงตัวห่างยาวก็
ทุกคนคนฝูอ่ะ
อันนี้ Huh? Sorry.
เอ้ยหันมาละ
What's your name, sir? Why? กูมันกัด
ดมอ่ะ
ดม กูมากินเสื้อนะ
ใช่เหรอฉี่ได้ไหม
ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นไงบ้างครับ คลิป vlog คลิปไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับ ที่จริงคลิปนี้ผมค่อนข้างที่จะดองนานเลย คือผมไปเที่ยวท้ายปีที่แล้วช่วงธันวานะครับ ก็เป็นช่วงหน้าหนาว ตอนนี้หน้าร้อนจัดๆเลยนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะทุกคน หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปไปเที่ยวอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO